สีไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง สวัสดีครับมื้อนี้พบกับบ่าวศรีพี่น้องมื้อนี้บ่าวศรีพาพี่น้องมาวัดท่าสะแบงพระของพระอาจารย์ต้อมไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันพี่น้องไปพี่น้องไปกันเลย วันนี้เราสิมาบูชาดอกไม้แล้วก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับ เอาสิไปไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณกันครับ เอาก็สิไป ทั่ววัดกันเนาะ อันนี้มองข้างหน้าน่าจะเป็นกุฏิเพิ่น ที่ว่าสิเบิ่งในคลิป อันนี้ก็จะเป็น พญานาคอยู่ริม ริมแม่น้ำ อันนี้เป็น น่าจะเป็นพระอาจารย์เพิ่นครับ นี่จะเป็นประมาณนี้ เราก็สิมากราบไหว้เพิ่นครับ วัดเพิ่นร่มร่มรื่นดีครับ กงไม้ก็บ่ทันได้หลายปานใด เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งพญานาคอยู่ข้างริมแม่น้ำมาพี่น้อง แต่มื้อนี้ แต่มื้อนี้พระอาจารย์ต้อมเพิ่นน่าจะบ่อยู่ ครับ เอาไปเบิ่งพญานาค โอ้ พญานาคสีสันสวยงาม พญานาคก็สิมีอยู่สอง สองเขารูปเรียกองค์ องค์พญานาค อยู่ริมแม่น้ำเลย มีเอียนคอย
ปลาไหลมาจ้า
ครับ
ขายก็เลยจะมานั่งขายปลาซอยใหญ่
อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นพญานาคครับ พญานาคมันก็สิสร้างไว้ ริมแม่น้ำเลย แต่บ่าวซีบ่แน่ใจว่ามันจะเป็นแม่น้ำมูลหรือแม่น้ำซีเด้อ อยู่ข้างหลัง นะครับ ก็ข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำเลย ข้างหน้าก็สิเป็น พญานาค ข้างหลังก็สิเป็นพระพุทธรูปครับ นี่ข้างหลังของบ่าวศรี ก็สิเป็นพระพุทธรูปให้กราบไปไหว้ ก็สิเป็นพระนาคปก นี่เป็นพระพุทธรูปให้ไหว้ ตรงนี้มันก็สิมีหม่องให้สามารถปล่อยปลาไหลได้ครับ ก็สามารถไปซื้อปลาไหลไปปล่อยได้ครับ อ๋ออันนี้ก็สิมี เป็นพญานาคสององค์เป็นปู่ศรีบุเป็นแม่ศรีปทุมมากับ ปู่พญานาคศรีสุ ศรีสุวรรณ นาคาครับ มีพญานาคสององค์ให้พี่น้องได้กราบโอ้บรรยากาศตอนบาซีมาตอนนี้แดดแห้ง พญานาคก็สวยงาม เฮาก็สิย่างเลาะเบิ่ง ครับ อืม ก็สิประมาณนี้ แต่เพิ่นก็สิมีให้ ลอด ลอดพญานาค อยู่ครับพี่น้อง แต่เพิ่นก็กำลังมันก็ บ่ได้มีหยังกำลังสร้าง เขาก็ย่างเลาะเบิ่ง ไปเรื่อยๆแต่ว่าคนกำลังหลายคนกำลังมา คนมาเรื่อยๆ ตอนนี้บ่าวซีมาเวลาจักโมง ตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบแปดนาที เดี๋ยวยามไปเบิ่งหม่องต่อไปครับ คือสิมีนกยุงครับ แต่นี่หางบ่ยาวคือสิมีนกยุงยางอยู่นำบัด ใช่ตัวหนึ่งเอ้าสีขาวก็มีเหรอ เอออันนี้สีขาวสวย นี่ครับนกยุงสีขาว นี่ คือสิบ่ได้ตื่นคนเด้ ยากินยา แต่ตัวหนึ่งตัวตัวหนึ่งอยู่ใน ตอนนี้เขากำลังหาหม่องเช่าวัตถุมงคลอยู่ แต่เพิ่นจะมีหม่องขายลอตเตอรี่แล้วก็ ขายวัตถุมงคลนำ แต่บ่าวศรีกำลังสิเป็นย่างหา ย่างเบิ่งว่ามันสิมีหม่องเช่าวัตถุมงคลบ่ แต่ว่าที่ว่าที่ถามหนึ่งหันนี่คือต่ำๆมาพันพันห้าพันเก้าพันเก้าในรุ่นเนื้อแล้วก็สิมีราคาสี่พันกว่าบาทแล้วก็ห้าพันกว่าบาท มันต้องย่างหาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ วัดท่าสะเบง เดี๋ยวพาพี่น้องไปย่างเบิ่งวัดเพิ่นครับพี่น้อง ส่วนมากวัดเพิ่นนี่สิกำลังสร้างเป็นส่วนหลายแต่สิบ่ได้มีแบบเป็นสิ่งอย่างที่เก่าแก่อย่าง นะครับ เพิ่นก็สิมีสร้างอยู่เรื่อยๆแต่สิบ่ได้แบบนี้เลย อันนี้ถ้าบ่าวบ่าวสิบ่าวสิเบิ่งในคลิปอันบางนี้อาจจะเป็นกุฏิเพิ่น นะครับ มันก็สิประมาณนี้ ข้างในนี่อาจจะเป็นกุฏิเพิ่น เออแล้วครับมีหม่องเซาวัตถุมงคลบ่
อะไรครับ
มีมีหม่องเซาวัตถุมงคลบ่ครับ
บ่มีเลยครับ
บ่มีอะไรบ่ครับ อ๋อเข้าท่า อ๋อถามมันแล้วบอกว่า หม่องเซาวัตถุมงคลน่ะมันบ่มี แต่ว่าเพิ่นสิมีขายอยู่หม่องแผงลอตเตอรี่ ถ้าแผงลอตเตอรี่อะสิมีอยู่ เพิ่นสิบ่ได้มีแบบจำหน่ายสำหรับ ขายวัตถุมงคลเลยอย่างที่ว่านะครับเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง แต่สำหรับเพิ่นกำลังปลูกกกใหม่ อันนี้เพิ่นกำลังสิสร้าง ฐานหนึ่งบ่รู้เด้อพี่น้องเดี๋ยวปาสิไปหาข้อมูล
เรานะมณฑลพิธีกำลังสร้างอยู่ตอนนี้คือวิหารหลวงพ่อแสนคำที่จะอัญเชิญหลวงพ่อมาประดิษฐานให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้สักการะบูชา
ให้เบิ่งว่ามันมีมันเพิ่นสิสร้างหยังได้เป็น เดี๋ยวเราสิย่างไป ได้ไปเบิ่ง วัตถุมงคลอยู่ ลอตเตอรี่จักหน่อยครับพี่น้อง บางซีสนใจอยู่ แต่ราคามันก็ แรงจักหน่อยมันก็บ่ได้ถูก ว่าเพิ่นก็มีชื่อนะมีชื่อเสียง นี่พี่น้อง ก็ประมาณนี้แดดก็สิฮ้อนจักหน่อย เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อใครอยากมา คนก็มาเรื่อยๆครับ คนก็มาหลายอยู่เด้แต่ว่ามีมีคนเรื่อยๆครับ แต่ที่บ่าวสีไปถามเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าวิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะ พระอาจารย์มาจิแจกวัตถุมงคล ก็แล้วแต่ไผสิได้ครับพี่น้องมันก็สิซุ่มให้เลยว่าเนื้อ แบบใดบางองค์เพิ่นได้ไป เขารับบูชาเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นก็แล้วแต่สองพันสองพันก็แล้วแต่ไผสิได้แต่ไผสิดวงดีครับ ไม่ใช่ อันนี้ก็สิเป็นแผงลอตเตอรี่
พ่อเวียนมากินบักทั่วพ่อเวียน
เดี๋ยวแจกทหารกัน
ประมาณนี้จะเป็นรุ่นเนื้อป่ะครับ
อะไรครับ
อันนี้เป็นรุ่นเนื้อป่ะได้ป่ะรุ่น
เพราะอันเดียวกันครับ
อะไรกันป่ะ
มีเสมามี
ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวอันนี้เปิดให้ดู
<laughs> นี่แบบราคาแบบบ่แรงมากป่ะ
บัวแรงมีอยู่องค์หนึ่งพันพันห้า
ไปเซาไปบูชา ปัญหาป่ะครับ
นี่องค์นี้พันห้า
อืม
ไม่สวย ชุบทองครับชุบทอง
ครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบครับขอบคุณครับ จะเป็นด้านหลังบ่าวศรีก็จะเป็น ประตู วัดประตูโบสถ์ ประตูโบสถ์ประตูโค้ง เออ ประตูโค้งวัดเพิ่นนี่สิบ่คือหมู่ เอออยู่สวยงามข้างหน้ามันก็สิมีขายของครับ ขายน้ำขายหยัง
ตอนแล้วมาสำบาย
กี่บาท
ไม่
ถุงเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบ
แล้วนี่บูชาเท่าไหร่ครับ
อันนี้
เอาแค่ถุง
เอาสองถุงสองถุง
เอาสามถุงถ้าหาสิบบาท
เออ
เอาว่าล้านหนึ่ง
ตัวนี้เปิดอยู่
อืม
สองพันห้าครับ
อืม โอ้มันซื้อไว้จ้ะปล่อยกัน
สื่อทั้งปล่อยเนาะ
เออ
ธรรมดาล่ะ
คือแนวล่ะ
สื่อมากก็ปล่อยไป ทางว่าได้พิสไกดิ
ขอบคุณค่ะ ปล่อยไปปล่อยให้โตหมู่บ้าน
ไกล
บ่แพงดอก
อืม
เพราะว่าเจ้าได้รุ่น
ครับมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังมากมายบ่าวศรีก็พาพี่น้องมาทัวร์วัดแต่วัตถุมงคลไปหนึ่งครับ นะ เดี๋ยวบ่าวศรีสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง ก็ถ้าไปมาคลิปแบบนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวศรีนำเจอกัน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ